มาแล้ว
เชี่ยโคตรคลาสสิกอะ ดูดิ
ขับมาแล้วเจอ
จำลองหมูสะเต๊ะ ป๊อกป๊อก หมูเต๊ะหนะครับนะ ไม้ละห้า
สิบไม้ไหมห้าสิบ
เฮ้ยนี่เขามีชุดอยู่
เอาเหรอ
ชุดใหญ่ร้อยหนึ่งชุดเล็กห้าสิบ
เอาชุดเล็ก <laughs> ชุดเล็กหมด <laughs> ก็เราจะคิดอยู่ว่าจะเล่นเดี๋ยววะ
ชุดเล็กหมดเหลือแต่ชุดใหญ่
เออเหลือชุดใหญ่
ขนมปังแผ่นละห้าบาท
เอาชุดเล็กไหมแล้วก็ขนมปัง
เฮ้ย
หรือว่าใหญ่เลยดีวะ
อันอันนี้ชุดใหญ่ชุดเล็กครับนะ
อันนี้ใหญ่
ชุดใหญ่หรือว่าเอาใหญ่ไปเลยวะ
เอาใหญ่ชุดหนึ่งครับ ขนมปังแผ่นเดียวพอ
ขนมปังสองแผ่นดิ
เฮ้ย ไม่ค่อยได้เจอขนมหมูเตะเคลื่อนที่ว่ะ
เออเราไม่ค่อยได้เจอนะหมูเตะเคลื่อนที่อ่ะ
ได้ feel มากอ่ะ
ได้ feel แบบป๊อกๆเลยนะ
เราเราจะสั่งได้ยังเดี๋ยวเพื่อน ลุงก็ยัง
ไม่เดี๋ยวน้าเขาเดี๋ยวลุงเขาถาม
นะ
คลาสสิกอ่ะ ยืนดูก็หอมแล้วอ่ะ
อ่ะ
ยืนดูก็หอมแล้วอ่ะ
ดีเลยล่ะ สี่แผ่น
ขนมปังอย่างใช่ขนมปังเหมือนตอนเราไอ้นี่นะเหมือนตอนเรากิน
ใช่
ขนมปังอ่ะ
ทานเนย
เออขนมปังกะโหลกใช่ผมก็ว่าอยู่ขนม
เออปังกะโหลก
เรียกว่าอะไรวะ
ปลาอย่างชอบอันเนี้ย
ใช่
อันนี้ต้องทานเนยทาอะไรไหมลุงเดี๋ยวปิ้งปิ้งหอมเลย
ขนมปังกะโหลก
อ๋อปิ้งแล้วกินกับน้ำจิ้มหอมเลยเปิดเขียวไว้นะเปิดเขียวไว้ขนมปังกะโหลกใช่แล้วมันจะเป็นปอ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 นมา
จริงเหรอ เนี่ยมันเป็นกะโหลกเนี้ย
อ่า
สมมุติว่าถ้าคุณปล่อยให้มันนานๆไปเนี่ยเขาให้ปลาสวายนะ
ใช่ใช่
ให้นานๆนะ อันเดียวป่ะครับลุงนะให้ปลาสวายอะ
อันเดียวกัน
แต่ว่า ต้องเก่าๆนะที่มันแข็งๆแล้วอะ
โอ้ยแต่พอโดนน้ำแม่งปลาชอบเลยมัน
ใช่ขนมปังแผ่นละสิบบาทไม้ละห้าบาทหมูสะเต๊ะเคลื่อนที่เคลื่อนที่เร็วศูนย์แปดศูนย์
เป็น ไวอะ
เคลื่อนที่เร็ว
ลุงขับไปถึงไหนบ้างอะ
หกสอง
หกสอง
แล้วเราไม่ค่อยเคยเห็นหมูสะเต๊ะที่เคลื่อนที่นะ
ใช่
ส่วนใหญ่จะอยู่ตามร้านตามร้านก๋วยเตี๋ยว
หรือว่าตลาดไปเลย
เนี่ยเราเพิ่งมาเห็นลุงเนี่ยแหละ
นี่อันนี้เปิดได้ เปิดสีฟ้าแล้ว
แสดงว่า
ขายแต่กี่โมงอะลุง
เพิ่งออกมาเอง
เพิ่งออกมาเที่ยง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 บ่าย
เรา เรากินหัวม้วนเลยนี่เรากินหัวม้วนเลยพี่
ๆยังไปไม่ถึงไหนเลย
ยังไปไม่ถึงไหนเรากินเรากินหัวม้วนเลย
อ๋อนี่ถ้าถ้าซื้อนี่เขาจะเอาชามมาใส่ว่ะ
ใช่เหมือนป๊อกป๊อกเลยหรือว่านี่ไม่เป็นป๊อก
เต๊ะป๊อกเต๊ะป๊อก
สเต๊ะป๊อกป๊อกวะพี่ มันมีบะหมี่ป๊อกป๊อกสเต๊ะป๊อกป๊อก
เฮ้ยน่าจะใช่ว่ะ อ่าขนมจีนป๊อกเราเคยแล้วเราเคยเจอแล้ว
เฮ้ยหรือว่านี่แม่งคือหมูสเต๊ะป๊อกป๊อกวะแล้วย่างผ่านทกผ่านไปเรื่อยๆ
ใช่
โอ้โห
ทุกคนจะสั่งขนมปังหมดนะ
แล้วคุณเชื่อป่ะไอ้ขนมปังเงี้ยปิ้งอะแค่กินเปล่าๆไม่ต้องทาอะไรมันก็อร่อยแล้วนะอร่อยแล้วนะลุง
เมื่อกี้ผมถามแล้วลุงทาเนยทาอะไรไม่ต้องเลยกินกับน้ำจิ้มจบเลย
กินกับน้ำจิ้มคือจบเลยนี่ฮะ แล้วฟาร์มพงฟาร์มเฮาส์ปิ้งอย่างนี้ก็ไม่อร่อยนะเว้ย
ไม่ตัวขนมปังนี่ไม่ได้
ผมบอกให้ สู้สู้ไม่ได้นะลุงนะแปลกมากเลยอะไม่คนละรสชาติกันเลยเว้ยถ้าเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นี่คือแบบไม่ต้องเอาไปพวกปิ้ง
ใช่แล้วทาเนยทาแยม
หรืออบ อาทาแยมอะไรอย่างเงี้ย
เรียกขนมปังกะโหลกหาชื่อนึกชื่อตั้งนานเขาเรียกอะไร
นี่มันไม่ใช่ขนมปังกะโหลกนั่นมันกระโปงอาตมา
ใช่ นั่นเข้าเข้าหลวงพ่อเฉย แล้วมันจะมีสองแบบด้วยมีแบบหั่นกับไม่หั่น ใช่ป่ะเมื่อก่อนถ้าถ้าเราซื้อกินอ่ะมันจะเป็นปอนๆหนาๆสามปอนด์หนึ่งถุง
ใช่ ใช่ใช่แต่หั่น แต่ไม่หั่น
เฮ้ยคนมาเยอะเหมือนกันเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมีแต่คนมากินวะ เจ้าตำนานเหรอ
สงสัยว่ะ
เฮ้ยเจ้าตำนานว่ะพี่
นี่ไง
นี่ไง นี่ไง หม้อเดียวเหรอลุง หม้อเดียวพอแล้ว
พอแล้ว
มีงามีเครื่องแกง นี่น่ากินสัตว์อ่ะเฮ้ยเราอาจ
จริงๆเราใส่กล่องให้ลุงราดเลยเรารูดแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะสิบไม้อะ
ใช่ ใส่กล่องปุ๊บลูดลูดคนละสองสามทีมั่งหมดแล้ว เรากินอ่ะ
เฮ้ยเขาเอาจานมาอีกแล้วว่ะ
เออว่ะเฮ้ย
เฮ้ยหรือว่าลุงเนี่ยไม่มีมีแต่ถุงวะ
ใส่จานมาอีกแล้วว่ะเฮ้ยยังไงวะ
ใช่ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ไม่มีแต่คนเอาจานมาวะ
เฮ้ย
นี่อ่ะเอาจานมาอีกแล้ว
เอาจานมาอีกแล้วว่ะ
ลุงลุงมีถ้วยโฟมใส่ให้ไหม
ผมผม มีใช่ไหมโอ้โหตกใจเลย
มีมีมีโห เห็นมีแต่คนเอาจานมาให้ลุงไงผมก็เลยแบบไม่ได้พกจานมาด้วย
เออนึกนึกว่าไม่มี หมักมาจากบ้านเลย
นี่อ่ะ
นี่ไงจุ่มกะทิ หมักมาจุ่มกะทิ
โหกะทิอย่างข้นอ่ะ นี่ครับ
โคตรได้อ่ะ
โอ้โห
อันนั้นไม้อะไรอะลุงกายสิทธิ์ไม้ ไม้ไอ้นี่จะทานี่เนาะ
ไม้ทาง
อ่าไม้กายสิทธิ์อะไรสั้นจัง <laughs> ไม้กายสิทธิ์ต้องมีพลังหน่อยดิ
ลุงบอก
อันนี้มันสั้นไหม ไม้ใบตองเนี่ย
ของเราสั่งลุงไปเท่าไหร่นะ ร้อยชุดใหญ่ชุดใหญ่
ชุดใหญ่ ขนมปังสองแผ่นนะลุงชุดใหญ่ขนมปังสอง
โอ้ยกินยังไงใส่โฟมเนี่ย
โฟมนะลุงนะ
กินตรงไหนได้นั่งตรงไหนก็ไปนั่งกินตรงไหน
ถ้าลุงยังไม่ไปผมก็นั่งเนี่ย
นั่งเนี่ยเลย
อ๋อได้
ลุงไปอ่ะ
ยัง
ยัง
เจ้า
หลายเจ้าอยู่
แสดงว่าเจ้าประจำที่นี่แน่เลยลุงใช่ป่ะ
เวลาเวลามันมีรถอะไรอย่างเงี้ย เราก็ชอบมายืนตรงที่เขาทำอ่ะนะ
ใช่มันเพลิน
มัน เออมันอร่อยดี มันเพลินดีอะ เหมือนลุงขอแค่หม้อเดียวพอแล้วจบเลย
มันกำลังดีไม่เหนื่อยมาก
กำลังดีกำลังดี
แสดงว่าย่างไม่นานนะสุกเร็วนะลุงเนอะ นี่แหละ
นี่ไง
นี่ตรงนี้แถวแรกเต็มแล้วขึ้นแถวสองเลยฮะ
ขึ้นแถวสองเลยตัวเติมตัวเติม มิดฟิลด์มิดฟิลด์มา
เดี๋ยวกลับไม่ทันไหมดิ
ไม่เตาแรกไม่ไปเยอะ
เตาแรกไหม้ไปเยอะละ
คือถ่านใหม่ถ่านแรง
ถ่านแรง
ถ่านเออยังไม่แดงเท่าไหร่ ขึ้นไฟอย่างเดียว
เนี่ยถ่านมันแรงเนี้ยไม่
ถึงยี่สิบปีไหมลุง
ผมอะ
อืม
โอ้สามสิบกว่าปี
สามสิบไปเจอของแรง
เพิ่ม เพิ่มไปให้อีกสิบปี
มึงทันในนี้ปะ
อะไรวะเนี่ย
ที่คีบถ่านอันเนี้ย
ที่ขี้ถ่านอันนี้อันนี้คลาสสิกอันนี้คลาสสิกที่คลาส
โคตรคลาสสิกอะ
สามสิบเจ็ดปีอะครับ
เฮ้ย
สามสิบเจ็ดปี
โหนี่ ยี่สิบปีเนี่ยผมนึกว่าเยอะแล้วนะ
อุ้ยสามเจ็ดปี
ลุงบอกสามสิบเจ็ดปี
เฮ้ยเวฟตัวนี้ก็ตัวเก็บไปดิ
เวฟเนี่ยเปลี่ยนมาหลายคันแล้ว เปลี่ยนมาหลายคันแล้ว เวฟเปลี่ยนมาหลายคันแล้ว
ลุงจำลอง หมูสะเต๊ะ
ลุงจำลองหมูสะเต๊ะ
ป๊อกป๊อก
บอกป๊อกนะครับ ไอไอน้ำใสๆมันน้ำอะไรอะลุง
อาจารย์นะ
อ๋อน้ำมะจาด
อาจารย์อาจารย์
แล้วใส่เป็นโหลแบบโคตรคลาสสิกอะ
อย่างใช่นะ
นี่นี่เขาเรียกว่านี่นะเนี่ยแบบมือปืนนะ
ถือว่า
มีของดีแต่ไม่ต้องรู้ว่าอะไร
อ่า
ภาชนะใส่แบบไม่ต้องแลมาก
คุณรอชิมอย่างเดียว
คุณรอชิมอย่างเดียวเท่านั้น
ปกติใช่ป่ะถ้าเรายืนตรงนี้ใช่ไหมถ้าคนคุ้นๆเขาจะช่วยย่าง
ใช่เขาจะช่วยกลับช่วยอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาจะช่วยกลับให้ว่าลุงจะยุ่งหน่อย
แต่ว่าตอนนี้ผมว่า ถ่านกับไฟของคุณลุงเนี่ยน่าจะ
พอดีละพอดีละ
พอดีพอดีเขาละ
ลุงเขาจะกะเขาเองได้ละ
กะได้แล้วกะได้แล้ว กะจะกลับก็กลับ
อ่ากะจะไปก็ไป
กะจะไปก็ไปกะจะกลับก็กลับ
แป๊บเดียวสุกแล้วนี่
โอ้พอดีฮะ
ลุงบอกขอเอาเลย
ขอล่มหน่อย ขอล่มหน่อย
เอาล่มก่อนนะ
นุ่ม
ของดีเลยเพราะมันมันมันร้อนไงมันใหม่เลยไง
นุ่ม อืม คลาสสิกว่ะพี่
เดือดอะ
ไม่เข้มไป
กำลังดีอะกำลัง
อืม เนี่ยต้องกินตรงกะโหลกมัน
โหยกะโหลกนี่แม่ง กะโหลกนี่คือปลาไม่เอานะ
อืมกะโหลก
ปลามันจะโดดตรงขาวๆก่อน
กะโหลกปลาไม่ซื้อนะบอกนะ
ใช่
อืม จับให้ลุง ครับ
ฝากจับหน่อย
ฝากจับหน่อย
เพราะว่า เขาจะมีสูตรกลางร่มเขาไม่งั้นปิว
ใช่เขามีสูตรกลาง
นะลุงนะ
อืม โอ้มันก็หมดแล้วพี่ ปึ๊บ จิ้มนี่ หอมถั่ว
ถูกต้องเลยนะ
หอมถั่วเนียนเลย
โหยังอร่อย
อืม
ผมยังไม่ชิมผมยังรู้เลย ผมมองผมยังรู้น้ำลายสอเลยอ่ะ
โอ้ ไม่เหมือนที่ลุงบอกเลยบอกว่า ไม่ต้องเอาเยอะ
ใช่
ขอแค่นี่พอ
ผมทีละสามไม้เลย
เฮ้ยสามไม้เลยเหรอ
โอ้โห
เฮ้ย
คุณไม่เคยกินหมูเต๊ะเหรอ
เฮ้ยเอาดีๆนะ
ถ้าเป็นคุณไปทีละไม้มันไม่ทันคนนะ
อืม
ใช่ป่ะลุงนะ เขาต้องรูดอย่างนี้
เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ
ทุกสูตรของแจ้ผมบอกเลย
มันเพลินนะ
แต่ผมชอบตรงขาวๆอ่ะ
ได้รสป๊อกๆว่ะ บอกให้
เหมือนเราจิ้มซอสจิ้มสตูอะไรอย่าง
เออ
เนี่ย
ว่าดีว่ะ
ดี
เดี๋ยวดูรสเลย
เฮ้ย พวกขนมปังแบนแม่งก็ไม่ได้รสรสชาตินี้นะ
ไม่ใช่ขนมปังแบนก็ไม่ได้อันนี้ เหมือนที่เราบอกอะ
สองทีห้าไม้ผมบอกแค่นั้นแหละ
อุ้ยหมดเลยเหรอ
โหดว่ะ
นี่ไงโอ้ยเฮียของแท้ว่ะ แท้ว่ะถ่ายอะไรกันล่ะ
แพ้ว่ะ
เฮ้ยขอขอบ้างดิขอสามไม้บ้างดิ
คุณไม่เคยอยู่วัดเนี่ยผมเคยเป็นเด็กวัดไง
นี่ไงสามไม้ สามไม้เน้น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  สามไม้เน้นเน้น
มา
อ่า ขอคูณห้าทีนะ
ครับคูณห้าเลยฮะ
ขอคูณห้าทีนะเพราะจะเอา
ได้ครับ
location เนี่ย อือ
อ่ะอย่างนี้ถือว่าพลาดนะ อย่างนี้ผิดผิดระบบนะผิดระบบนะ
ถือถือว่าพังอ่ะ นี่ นี่ มันง่ายเหมือนเรากินป๊อกๆอะพี่
มันง่ายอย่างนั้นเลย
มันง่ายเหมือนเลยเว้ย
แล้ว
เอางี้ คุณนึกถึงคุณความง่ายของการที่คุณกินป๊อกๆอะ
อืม
แต่มันอยู่ในรูปแบบหมูสะเต๊ะที่นี่
แล้วคนแม่งจะนึกออกเลย คนจะเก็ตเลยนะ
ใช่
แล้วรสชาติลุงจะนุ่มนวลหมดเลย
นุ่ม
ทั้งหมู หอมแบบชิล แต่ลึกอยู่
ผมขอสามนะ
ครับ
ใครชอบแบบว่า ไม่ข้นมากไม่ เครื่องเทศไม่ฉุนเนี่ยอันนี้ได้เลยแต่เราแวะเพราะ feel ไง feel ลุงไม่ได้อะสามสิบเจ็ดปีนะ
อืมฟิล
ไม่รู้พลาดป่ะนะอันนี้ไม่รู้พลาดป่ะนะ
กดนะต้องกดนะอ่านั่นแหละนั่นแหละ เช็ดปากด้วยนะย้อยนะย้อยนะ
อือหือเฮ้ยเชื่อได้ป่ะ
อย่างได้
ร้อยเดียวไง
ร้อยหนึ่งก็เป็นร้อยสิบบาทสองแผ่นเฮ้ยมันเกินสิบไม้ป่าวะทำไมมันดูไม้เยอะๆวะ ไม่เกินนะ
เกิดป่ะวะ
ลั่นมาแล้ว
วันนี้ยี่สิบไม้ไอ้เหี้ย
เหรอ
ยี่สิบห้า
ได้
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ยี่สิบไม้ครับ
ต้องเก็บงานแล้วเหี้ยฟ้าผ่า
เฮ้ยเก็บงานแล้วฟ้าผ่าเก็บงานเลย
ผมเอาสามก่อนนะ
ครับ
อีกสองคุณเอาไหมหรือว่าไง
สองคุณเอาเลย โอ้นี่แม่งป๊อกป๊อกหมูสะเต๊ะว่ะ
อืม
เยี่ยมเลยนะ
เยี่ยมเลยครับลุง
เออ ขายมาสามสิบปี
โคตรดีอะลุง
เหมือนที่ลุงบอกอะบอกว่า
ลูกค้าเต็ม
ไอ้นี่พอ ขนมปังจิ้มกับน้ำจิ้ม
อืม
อร่อยนะ
แล้วอยู่เลยแค่นั้นอร่อยเลย
ไม่ต้องใส่อะไรเลยเนาะ
ไม่ต้องอะไรเลย
เข้ากันเนี่ย
ไม่ต้องไปนึกเยอะครับ
แล้วหมูปกติเราจะเจอหมูเต๊ะแข็งหน่อยอันนี้ของลุงจะนิ่มๆหน่อยมีมันมีอะไร
อืม คุณเก็บงานนะคุณเก็บงานนะ
ได้ครับผมเก็บเลยนะ
คุณเก็บงานเลยครับ เพราะตอนนี้ถ้าไม่เก็บงานเราโดนฝนเก็บแน่
โอ้โห เขาถือเขาสับกลางแจ้งด้วย
ใช่ แล้วเสือกสาสาบานไปเยอะด้วย
อืม เพื่อนเจ้าชู้
เรื่องผู้หญิงหมดนะครับสาบานเรื่องผู้หญิงกับหลวงพ่อหลวงพ่อบอกมาอีกแล้วโยม
พอแล้ว
พอแล้วโยม
วัดรับไม่ไหวแล้วคุณกับเพื่อนมาบ่อยแล้วเดี๋ยวผมขอจ่ายตังค์ของผมเท่าไหร่ลุง
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาท
หลวงพ่อบอกโอ้ย เอาไม่อยู่แล้ว
นั้นผมให้ลุงสองหมื่นแล้ว
นี่ตังเวียดนาม
เยี่ยมเลย
คือ หมื่นหนึ่งสิบสี่บาท นะครับ
ขอบคุณครับ
ลุงฝากทิ้งหน่อยนะ
เฮ้ยขนมปังเสียได้ว่ะ กดอีกสักชิ้นเออสวยๆเลยนะ
อ่าครับ
ขอบคุณครับลุง ป๊อกป๊อก
ว่าจะเลิกแต่เลิกไม่ได้ดูอ่ะ
สเต๊ะ
ต้องพับเลยไม่งั้นเดี๋ยว
เอ้ยใส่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 ถุงนี่หน่อย
ว่าจะเลิกโอ้โห ถ้ากลับบ้านเลยหน้าหอกกลับบ้านชิบหายอันเนี้ย
โอ้เหลือเยอะเลย
อืม
เสียดาย
อืม
กินแบบรีบไปหน่อยลุงฝนตก
ขอบคุณครับลุง ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรนะเจ้าไหนนะลุงเลยนะ
ลุงจำลอง
ลุงจำลองสามสิบเจ็ดปีครับกับหมูสะเต๊ะป๊อกป๊อกที่เราเจอเจ้าแรกเหมือนกันนะ
ครับแล้วเราเจอในซอยตรงนี้เขาเรียกซอยอะไรนะลุง
นะครับผม สังคมสงเคราะห์
สังคม
ไปแล้วเดี๋ยวเปียกลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปแล้วครับลุงขอบคุณครับ
ไปครับไปครับนี่ไอ้เหี้ยนี่ผมก็เร็วเร็วเร็วพี่